สวัสดีครับ เพื่อนๆ และครอบครัวชาวป่าไม้แพร่รุ่น ยี่สิบเจ็ด ทุกท่านนะครับ ผม นายปริญญาสมวงอินนะครับชื่อเล่นชื่ออึ่ง นะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้ามาเรียนโรงเรียนป่าไม้เนี่ยนะครับ ผมก็ได้สอบ ถึงสองครั้งนะครับ สอบเมื่อตอนอ่าที่พี่รุ่นยี่สิบหกสอบก็ คิดว่าน่าจะได้กลับไม่ได้ก็งงๆกับตัวเองเหมือนกันนะครับ พอรุ่นยี่สิบเจ็ดก็มาสอบอีกรอบก็สอบเข้ามาได้เรียนศึกษาต่อนะครับ ผมก็พื้นเพเดิมก็เป็นคนจังหวัดตากเนี่ยนะครับนะครับ อ่าแรงจูงใจที่อยากจะเข้ามาเรียนป่าไม้เพราะคือเรื่องแรกเนี่ยที่บ้านเนี่ยพ่อเป็นข้าราชการนะครับกรมทางหลวงเนี่ยนะครับมีลูกอยู่ห้าคนนะครับแกก็ขยันผลิตจริงนะครับ แล้วก็พี่น้องก็ติดติดกันเลยนะครับที่บ้านก็ข้าราชการแต่ก่อนเงินเดือนมันไม่มากนะครับเงินเดือนมันน้อยนะครับเงินเดือนไม่ไม่ไม่น่าจะถึงหมื่นด้วยซ้ำนะครับแม่ก็มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวผัดนะครับก็ จะต้องส่งลูกๆเรียนนะครับก็เลยมีความจำเป็นต้อง อ่ายึดหา สถานที่เรียนหนึ่งคือ อ่าประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายน้อยนะครับแล้วก็เงินเดือนที่นั้นตอนนั้นผมได้เดือนละค่าใช้จ่ายเดือนมันหนึ่งพันนะครับเป็นค่าอาหารกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับก็ได้ร่ำเรียนนะครับพอจบมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอ่า ให้ความสำคัญคือในเรื่องของการ มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเป็นข้าราชการก็อย่างน้อยก็มีเงินเดือนนะครับเพื่อที่จะส่งเสียน้องๆต่อมานะครับผมจะมีน้องอีกสามคนนะครับที่จะต้องส่งเสียก็ต้องช่วยกันนะครับพี่สาวผมก็ช่วยนะครับพอเราเรียนจบมาแล้วก็ ที่ผมเลือกสถานที่ปฏิบัติงานนะครับก็จะเป็น เขตเชียงใหม่นะครับ เขตอ่าเชียงรายอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่ได้นะครับไม่รู้ว่าเขาเห็นเป็นคนจังหวัดตากหรือเปล่านะครับมีภูมิลำเนาจังหวัดตากคือ อ่าสำนักงานป่าไม้เขตตากนี่ไม่ได้เลือกเลยนะครับแต่ก็ได้เข้ามานะครับบรรจุที่สำนักงานป่าไม้เขตตากนะครับเริ่มงานครั้งแรกก็เป็นฝ่ายป้องกันรักษาป่านะครับสำนักงานป่าไม้เขตตากทำงานพอครบหกเดือนแล้วก็ส่งไป บรรจุหน่วยงานแรกก็คือหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สกแปดแม่ละเมานะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับก็ได้ทำงานปฏิบัติงานด้านตรวจปราบปรามมาโดยตลอดนะครับการทำงานก็ มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ว่าทำไปแล้ว ก็บางทีก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะยึดหลักมนุษยธรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับคือมองเขาว่าเขาก็คนแล้วก็คนนะครับการทำงานก็ ใช้หลักในเรื่องของ รัฐศาสตร์เข้ามาปฏิบัติงานไม่ค่อยใช้นิติศาสตร์เท่าไหร่นะครับพูดคุยกันเจรจากันกับชาวบ้านกับชุมชนผลที่ได้ตามมาก็คือเราก็เป็นที่รักใคร่นะครับกับ ราษฎรในพื้นที่คนในชุมชนแม้แต่ชนเผ่านะครับผมนี่ก็เป็นคนหลายเผ่านะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าปากยอนะครับเป็นมงเป็นมูเซอร์เป็นลีซออะไรนะครับชุดชนเผ่านี่ผมเต็มไปหมดนะครับที่เขาให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับทำงานก็รู้สึกมีความสุขนะครับ อ่าความทุกข์ก็มีบ้างนะครับในเรื่องของความกดดันจาก ผู้บังคับบัญชา อ่าเพื่อนร่วมงานมันมีหลายๆอย่างนะครับแล้วก็พวกผู้มีอิทธิพลนะครับแต่ก็เราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ถูกใจเรานะครับตามนโยบายแต่ถูกใจผู้บริหารก็ต้อง เราก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็ต้องยอมรับไปนะครับอ่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ประทับใจมากนะครับก็อย่างน้อยก็เราเนี่ย สามารถ มายืนหยัดได้ในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับเรามีความภาคภูมิใจนะครับอย่างน้อยเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ไปตรงไหนเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับไม่ใช่ไปตรงไหนเขาร้องยี้เนี่ยอย่างน้อยเราไปตรงไหนเป็นที่ยอมรับนี่มันรู้สึกมันมีความภาคภูมิใจนะครับในเรื่องการปฏิบัติงานถึงจะไม่ไม่ไม่รวยไม่มีทรัพย์สินสลิงคารอะไรที่แบบคนอื่นเขามีกันแต่เราก็มีสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีนะครับเราสามารถ ไม่ต้องก้มหน้าดูดินนะครับสามารถเงยหน้าขึ้นฟ้าพูดคุยกับเขาได้ นะครับยืดอกได้ว่างั้นนะครับนะครับและสุดท้ายคือเราเนี่ยจะต้องพานำพาครอบครัวป่าไม้แพร่สองเจ็ดนะครับ ไปกันต่อนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยคือเพื่อนกันตลอดไปนะครับความเป็นเพื่อนนะครับยากดีมีจนไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือความผูกพันความรักใคร่กันนะครับ เพื่อนก็คือเพื่อนนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ